สวัสดีครับ ผมหมอแบงค์นายแพทย์ธนาคมสุขเจริญ จากทศแพทย์ Anti-Aging นะครับ วันนี้หมอก็จะมาพูดถึงเรื่อง 6 วิธีในการเพิ่มฮอร์โมนเพศชายนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราต้องทำความเข้าใจก่อนว่าฮอร์โมนเพศชายนะครับ มีความสำคัญหลายด้านนะครับ ทั้งในด้านของความรู้สึก fit and firm ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ และก็สมรรถภาพทางเพศนั่นเองนะครับ โดยทั่วไปแล้วนะครับ คนมักจะเข้าใจว่าฮอร์โมนเพศชายจะลดลงก็ต่อเมื่อเราเป็นผู้สูงอายุแล้ว แต่ว่าในความเป็นจริงนะครับ ตั้งแต่ผู้ชายเราอายุ 30 ปีเนี่ยฮอร์โมนเพศชายก็จะเริ่มลดลงแล้ว โดยมีงานวิจัยบอกนะครับว่าฮอร์โมนเพศชายเนี่ยจะเริ่มลดลงเฉลี่ยปีละประมาณ 1% นะครับ หมอก็เลยอยากจะมาแนะนำ 6 วิธีที่สามารถใช้เพิ่มฮอร์โมนเพศชายได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ วิธีแรกนะครับก็คือการออกกำลังกายนะครับ โดยเฉพาะการออกกำลังกายด้วยวิธี weight training นะครับ เพราะว่าการออกกำลังกายด้วยวิธี weight training นะครับจะช่วยเพิ่มมวลกล้ามเนื้อขึ้น แล้วก็มีงานวิจัยนะครับว่าเมื่อผู้ชายมีมวลกล้ามเนื้อมากขึ้น ก็จะมีการสร้างฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนมากขึ้นนะครับ นอกจากนี้นะครับการออกกำลังกายนะครับจะช่วยให้เราสามารถควบคุมน้ำหนักได้ พอเราควบคุมน้ำหนักแล้วก็ควบคุมปริมาณไขมันได้นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราจะสามารถทำให้ฮอร์โมนเพศชายเนี่ยสมดุลได้ เพราะในผู้ชายที่มีไขมันหน้าท้องเยอะนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือจะเกิดการเสียสมดุลระหว่างฮอร์โมนเพศชายและฮอร์โมนเพศหญิงนะครับ นอกจากนี้นะครับเรายังพบว่าในคนที่น้ำหนักเกินนะครับมีความสัมพันธ์กับการลดลงของฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนด้วย วิธีที่2นะครับคือการลดความเครียดนะครับ เพราะว่าความเครียดเนี่ยส่งผลต่อสุขภาพร่างกายหลายอย่าง แล้วก็เวลาที่เราเครียดนะครับร่างกายจะมีการหลั่งฮอร์โมนความเครียดที่เรียกว่าคอร์ติซอลออกมา ซึ่งตัวคอร์ติซอลเนี่ยครับก็จะมีผลกดฮอร์โมนเพศลงทำให้เรามีสมรรถภาพทางเพศลดลงด้วยนะครับสำหรับวิธีที่3นะครับก็คือการนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ แน่นอนครับว่าการนอนหลับพักผ่อนเนี่ยมีความสำคัญต่อสุขภาพร่างกายทุกด้านนะครับรวมถึงสุขภาพทางเพศด้วย เราพบว่าในคนที่มีการนอน 5 ชั่วโมง หรือว่านอนหลับน้อยนะครับเมื่อเปรียบเทียบกับผู้ชายที่นอนเต็มที่ 7-8 ชั่วโมงขึ้นไปเนี่ยจะมีระดับฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนน้อยกว่าถึง 10-15% เพราะฉะนั้นหมอจึงอยากแนะนำให้นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอเพื่อสุขภาพทางเพศที่ดีนะครับสำหรับวิธีที่4นะครับคือการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ แน่นอนครับว่าการที่จะรักษาสุขภาพนะครับนอกจากการนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอการออกกำลังกายแล้ว การรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ก็เป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งนะครับหมอแนะนำนะครับว่าในกรณีที่เราจะทานไขมันให้เน้นเลือกไขมันดีเป็นหลัก ไขมันดีคืออะไรไขมันดีนะครับก็จะเป็นไขมันไม่อิ่มตัว เช่นไขมันที่เราได้จากปลาจากถั่ว หรือว่าจากน้ำมันพืชบางชนิด เช่นน้ำมันมะกอกน้ำมันรำข้าวเป็นต้นนะครับ วิธีที่5นะครับในการเพิ่มฮอร์โมนเพศชายนะครับก็คือการรับประทานพวกวิตามิน และก็อาหารเสริมที่มีประโยชน์นะครับหมออยากจะแนะนำ สารอาหารบางตัวนะครับ เช่นพวกสังกะสีนะครับ อันนี้มีประโยชน์ในการช่วยเรื่องของการสร้างฮอร์โมนเพศชาย แล้วก็การผลิตสเปิร์มนะครับ นอกจากนี้นะครับสารตัวอื่นๆ นอกจากสังกะสีที่มีประโยชน์ก็อย่างเช่นแมกนีเซียมซีเลเนียม พวกนี้ก็ช่วยเรื่องสมรรถภาพทางเพศได้นะครับ ในกรณีที่ คุณผู้ชายต้องการที่จะรักษาสมดุลของน้ำหนักนะครับ สารอาหารอย่างพวก L-carnitine นะครับก็ช่วยได้นะครับ เพราะว่าตัว L-carnitine เนี่ยก็จะช่วยนำไขมันเข้าสู่เซลล์ แล้วก็กระตุ้นการเผาผลาญไขมัน ซึ่งก็จะช่วยลดปริมาณไขมันในผู้ชายลง แล้วก็นำไปสู่สมดุลของฮอร์โมนเพศที่ดีขึ้นครับสำหรับวิธีที่ 6 วิธีสุดท้ายนะครับก็คือการเลิกสูบบุหรี่ แล้วก็เลิกแอลกอฮอล์หรือว่าถ้าเลิกไม่ได้ก็พยายามลดลงให้น้อยที่สุดนะครับ เพราะว่าบุหรี่เนี่ยมีนิโคติน ซึ่งส่งผลต่อสมรรถภาพทางเพศโดยตรงนะครับ ในส่วนแอลกอฮอล์เอง ถ้าเราดื่มเป็นระยะยาวก็จะส่งผลเสียต่อร่างกาย แล้วก็ส่งผลเสียต่อสมรรถภาพทางเพศด้วยเช่นกันครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็น 6 วิธีนะครับที่คุณผู้ชายสามารถทำได้สำหรับ 6 วิธีที่กล่าวไปก็เป็นวิธีเบื้องต้นนะครับ แต่ถ้ายังไม่แน่ใจหรือยังมีข้อสงสัย ว่าเราจะสามารถปรับสมดุลหรือว่าเพิ่มฮอร์โมนเพศได้ยังไง ก็สามารถเข้ามาปรึกษาหมอได้นะครับ หากมีคำถามสงสัยสามารถติดต่อที่ช่องทางด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ